โอเคนะคะทุกคนเราก็จะเดี๋ยวทุกคนเราไปไปกันค่ะ
แมวมาแล้ว
โอเคมาแล้ว บือบือปตะปีม
หัวร้านทุกคนเลยเธอ
โอ้ยฉันไม่ได้หัวล้านเธอนั่นแหละหัวล้านว้า ดูสิหน้าตาหน้าฉันน่ารักเหมือนกันเลยปะ
หนวดขี้เหร่ มาก หนวดแมว
ทำไมอะ
เหมือนลุงอะ
ฮะ
เหมือนลุงอะ
ลุงคือ
สไตล์ลุงอะ
สไตล์ลุงเฮ้ยนี่ไงรถไฟไหม เขามี Robux แน่นอนเลยเขาก็เลยสร้างโอ๊ยใครทิ้งพวก
ใช่ ฉันก็บอกแล้วว่าเขามี เพราะว่า
มาเร็ว
เขาซื้อชุดด้วย
ใช่ ไปซื้อ
ใครทิ้งพั่วไว้ตรงนี้อ่ะ
ฉันไม่รู้
แมวเธอมีพั่วยัง
ทาน มีเลี้ยว น่าจะพวกเขา
ทีนี้ฉันเอาไปทิ้ง ไม่เมื่อกี้ฉันเห็นเขา เอาพั่วมาตีตีอากาศอยู่
ใส่ดีเธอเก็บพวกนะ
เขาน่าจะเล่นเก่งหรือเปล่า เพราะเขาน่าจะเล่น บ่อย
เอ้ยเธอเก็บถ่าน อะไรอ่ะ แสนดีเธอเงินพอไหมอ่ะ
ไม่พอ
เขาพิมพ์อะไรอ่ะ มีเคมีนายเคมุอะไร
<laughs> อาจจะเป็นแบบแปลภาษา แปลผิดเปล่า
ทำตามที่บอกด้วย
โอเค อ๋อ เขาจะสะ บอกให้ทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาน่าจะเล่นเป็น
เคร เธอไปกันแสนดีไปกันโอ๊ยแป๊บนึง กูนี้ได้มีรถไฟแบบพี่แป้งแล้วดีใจ รอรอเขาก่อนรอเขาก่อน ถามเขาก่อนว่าขึ้นรถไฟเลยไหม ขึ้นรถ เลย เลยไหม ฉันถามเขาก่อนว้ายเขามีควัน
<chuckles> ขวาน
แสนดีเธอทำอะไรอ่ะ
เออเล่นพั่วอยู่
แสนดีมาเร็วๆนะอ๋อเออ
ติดตั้งพั่วไว้ตรงนี้
ใช่ ติดตั้งพัวอ๋อเดี๋ยวช่วยติดไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะนี่โอ้ my god จริงไปที่ดวงจันทร์ได้ไหมเนี่ย โอเค ไปกันค่ะ
ฮะ
ไว้ แสนดีเธออย่าเดินเข้าใกล้พวกนี้มากนะเดี๋ยวมันนั่งให้ มาแล้วแสนดีอย่าเข้าใกล้เห็นไหมแสนดี
<chuckles>
เธอกระโดดออกก่อน กระโดดออก
แน่ใจนะมันจะไม่ตกแค่
เธอมานี่เธอฉันบอกว่าอย่าเข้าใกล้
เผยยิงไปแล้ว เผยเผยยิงไปแล้วลูกหนึ่ง
เอ้า อะไรอะเขาหยุดทำไม อะไร
เขาบอกว่าอะไร
อย่า อย่ายินเล่น
อ๋อ อย่ายิงเล่น
เกร แต่เขารู้ได้ไงว่าสัตว์ยิงเล่นนะ
เขาเห็นไง
อ๋อ มันมีเสียง โอ้โห my god นี่ฉันดูตรงนี้ก็ได้แสนดีเวลาเดินนะต้องเดินตรงกลางทั้งนั้นนะ ห้ามเดินแบบชิดริมนะ ยกเว้นตอนมอง มีอะไรบ้างไหม มีบ้าน มีบ้าน บอกก่อน มีบ้าน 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 มีบ้าน
แต่เราต้องปิดเสียงใช่ไหม เพราะเสียงมันติดอะ
ใช่
ตอนนั้นน่ะ
โอ้ยมัน เธอกดโอ้ นี่สาดีกระโดดลงไปได้เลย พัวจ้ะพัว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  เฮ้ยมีบ้านอีกด้วย ว้ายซอมบี้
ซอมบี้ติดเกาะ
ว้าย เอาเก้าอี้ไปนั่งด้วย
บ้า
โอ้อะไร อ๋อ ฮะ
เขาเอาเก้าอี้ไปแล้วอะเธอ
เธอเก็บของที่มีคุณค่าดิ
อันนี้ฉันขอไปติดเล่นนะแต่ถ้าถึงที่พักอันนั้นแล้วค่อยเอาไปขาย
อือฮึ อืมแล้วฉันจะเอาซอมบี้มาเล่น
<chuckles> อะไรของเธอ
เธอก็จะทำเหมือนเดิมใช่ไหมเบล
อือฮึ เขาขึ้นยังไงอะ เออ นี่ไง แซนดี้จะขึ้นเธอต้องทำแบบนี้ เธอต้องมาด้านข้าง ด้านข้างตรงที่มันเห็นเก้าอี้อะ กระโดดขึ้นมา กระโดด เออ แล้วก็กระโดดออก เธอดูฉันทำซอมบี้ดิ
โอ๊ย
อะไรอะ มี พี่สองคนนั่งเลย เกรแสนดีนั่งเร็วแสนดี
เธอดูดูภาพวาดฉันก่อน
แล้วเขาอายุเท่าไรอะ?
แปด
อ๋อ แต่เขาแบบ
โอ๊ย บักอะไรเนี่ย
เธอบักอะไรอ่ะ
เขาเติมเยอะอะ ใช่ไหม?
ฉันจะกดทิ้งแต่หน้าจอมันไม่ทิ้งให้ ไม่เป็นไรลุกจากเก้าอี้ค่อยแก้
มีบ้าน มีบ้าน มีบ้านแสนดี
ทะเล
ว้ายตกใจ
เอามาเชื่อมตรงนี้เลย โอ๊ย
ไปบ่อถามเขาก่อนไปบ่อ ไว้เขาตีฉัน แป๊บนะ เครบรสกาบาเดบองบองบองเอสเอสสกิบิเดบองอิสอิส สวัสดี
อะไร เอ๊ะ
เกร ไปบ่อ แป๊บนึงนะ เออนี่ มาเล่นกันค่ะ เอ้ยเขาไปแล้วสวัสดีเขาไปแล้ว ไปเลย ไหม ไปเลยไหม ว้าย เราจะเราน่าจะอยู่ให้ถึงเช้ามั้งตรงเนี้ย อาจจะเร่งสปีดนะคะ
เบลอันนี้เธอเร่งเหรอ
ไม่ฉันไม่ได้เร่ง เร่งเร่งตรงนี้ฉันจะเร่ง ตีห้าแล้วตีห้าตีห้ามั้ง
อุ้ย
ฟ้าเริ่มหว่างแล้ว
อุ้ยซอมบี้บุก
ซอมบี้บุกบ้านซอมบี้บุกบ้านบุกเมือง ว้ายอะไรเนี่ย เช้าแล้ว
เธอฉันโดนอะไรไม่รู้ว่าเลือดเราจะหมดตัว
น่าจะโดนซอมบี้กัด แป๊บนึงฉันขึ้นไปไม่ได้ เออนี่ไงได้ละไปเลยไปเลยไปเลยน้อง ไปเลย เย่เขาไปแล้ว โอ้ my god สวัสดีพวก
ฮะ
สรุปพวก
อะไร
พวก
พยายามเชื่อมอยู่
ว้าย เชื่อม
เดี๋ยวค่อยแต่ง
เฮ้ยเขาเจอบ้านเธอลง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 
โอเค เดี๋ยวฉันขอแต่งตรงนี้แป๊บ
ได้ได้ได้ ไม่มีอะไรเลยโอ้ซอมบี้ ซอมบี้ศพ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  เชื้อเพลิงไป สวัสดีมาเร็ว
แป๊บนึง
บรสกาบเดบองบองบองเอสเอสกาบเดบองเอสเอสโอ้ยแป๊บ โอ้ยแป๊บ ยากมากเลยที่จะผ่านเข้าไปได้ แป๊บนึงนะบราสกาบเดดง นี่ขยะ ไว้ ว้ายตกใจหน้าตัวเอง บ้าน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  เฮ้ยมีบ้านมีบ้านสายนี้ไปมาไปมามีบ้านมีบ้าน
ไป เบลเก้าโมงครึ่งแล้ว
เธอบอกวีด้าหน่อยเธอบอกวีด้าหน่อยได้ไหมว่าอัดอยู่อ่ะ
เข้ากลุ่มเลยไหม
เธอบอกวีด้าเลยว่า <coughs> อัดคลิปอยู่
ได้ได้เดี๋ยวบอกให้
อืม
อุ๊ย
บราสกาบเดทงทงทงเอสเอสซีบีดีบีดี
คอกลุ่มเหรอ
อืม
ถ้าวีด้าคอวีด้าก็เล่นไหนไม่ได้ไงเพราะเข้ามาในตัวเกมแล้ว
อ๋อ ไม่ทันใช่ไหม
ใช่
ให้วีด้าเข้าไปในกลุ่มรอไว้ก่อนเฉยๆ เล่นเสร็จแล้วค่อยเข้ากลุ่ม
อือฮึ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แสนดีเธออยู่ไหนอ่ะ
กำลังขึ้น
โอเคไปแล้ว เขาไปแล้ว ไว้บรสกาบเดบองบองเอสเอสเอสเฮ้ยมีบ้านมีบ้าน มีบ้าน มีบ้าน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  เจอบ้านบ่อยมาก
เบลต้นแคคตัส
เออต้องแกงตะ เออ
เออ ไอ้แน่ก็อันนี้
เธอไปกันเหมือนฟ้าใกล้มืดแล้ว รู้สึก
เธอไปดูเวลา
ไม่ไม่ฉันอยากรู้มากเลย เราอยู่กันไปได้ไงทางทางที่ไม่มีข้าวไม่มีน้ำ ใช่ไหม
น้ำจากกระบองเพชร
มันมีด้วยเหรอ โว้ย ว้ายแสนดี
เฮ้ย บ้านของฉันใกล้จะกินข้าวแล้วนะถ้าฉันกินข้าวฉันขอออกก่อนนะ
อือฮึ
มันเล่นไม่ค่อยถนัด
อือฮึ Bro please bro bro มีเขาจอดเหรอ ถามจริง เอาไหมหมู่บ้าน เอาก็ได้นะ
ข้างๆหมู่บ้านมีบ้านด้วย
อืมอุ้ยฟ้ามืดฟ้าเอ้ยแสนดี
โอ๊ย
ตกใจ ยิงเร็ว แสนดี
หืม
ไม่เป็นไร สวัสดีซอมบี้บุก ว้ายแสนดีเธอกดออกทำไม ซอมบี้มา ซอมบี้
ว้าวแวมไพร์
เธอจะเป็นพายเหรอ
อืม
ตีเร็วตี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 มันตายแล้ว ว้ายแวมไพร์บุกบ้าน ว้าย อุ้ยเลือดเธอเหลือน้อยมาก อะไรอะอะไรกัดฉัน ซอมบี้เต็มบ้านเต็มเมือง ว้ายสวัสดี แป๊บขอบอกเขาก่อนได้ไหมว่าจะกินข้าวแล้วอ่ะ
อ้าวเล่นไม่จบเหรอ
อือฮึ ไปก่อนนะ
โอ๊ยติดบั๊ก
bye bye เดี๋ยวบอกเขาก่อนนะว่า ไปก่อนนะ bye bye จะกินข้าวแล้ว กินข้าวแล้ว โอ้ยเดี๋ยวช่วยเขาตีอันนี้ก่อน
บอกเดี๋ยวมาเล่นใหม่
เบลลาฉันติดบั๊ก
ถามจริง เล่นใหม่ โอเคเขาออกแล้ว
โอเค
โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ